ลาบป๋าสร้อยเหนียวๆ ป้อแม่ปี้น้อง คึขนาด ใส่ข้าวคั่วเจ้า หอมพริกหมากแห่น อันนี้ก็คือลาบคั่วเน่อ ลาบป๋าคั่วนะเจ้า อันนี้เป๋น
สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง กับข้าววันนี้ได้ลาบปลา ใครเคยกินแล้วบ้าง ลาบปลาสร้อยเหนียว มาดูวิธีทำและขั้นตอนกันเลย ขั้นตอนแรกนี่เลย ปลาสร้อยล้างด้วยน้ำซาวข้าว และน้ำเปล่าให้สะอาด แล้วเอามาลาบ ลาบให้มันเหนียวๆ ละเอียดละเอียดเลยนะ นำกระเทียมไปเจียวให้หอมๆ หลังจากนั้นเอาพริกลาบลงไปคั่วด้วยกันเลย จะบอกว่าจามไปสามบ้านแปดบ้านค่ะ พอคั่วจนมีกลิ่นหอมแล้วพักไว้ให้เย็น เตรียมเครื่องปรุงต่างๆ รอไว้เลย ผงปรุงรส เกลือ ผงนัว แล้วก็ข้าวคั่ว ใส่ทุกอย่างที่ว่ามาลงในหม้อเลยจ้ะ กะเอานะจ๊ะ วันนี้เราจะคนกับหม้อ แนะนำก่อนเวลาลาบปลา รสเผ็ดต้องนำ ไม่งั้นมันจะคาว แล้วก็อย่าลืมนี่เลย เพิ่มความเหนียวก็คือน้ำต้มซุปหัวปลา ใส่ลงไปจวกๆ สัก 2 ทัพพี แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ห้ามลืมหยุมผักชี ต้นหอม ผักไผ่ ขว้างลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง สีสันจัดจ้านมาก มื้อนี้ไม่ได้ลืมนึ่งข้าวนะจ๊ะ ลาบปลาต้องกินคู่กับข้าวเหนียวเท่านั้น แล้วคุณพ่อก็สอนฉันมาว่า เวลาคนลาบต้องเงี่ยงหม้อแบบนี้ค่ะ หมายถึงเอียงหม้อแบบนี้ ส่วนผสมเครื่องปรุงจะได้เข้ากันดี คนพลิกไปชั่วโมงกว่า อะ หยอกหยอก ได้เวลาเทเนื้อปลาลงแล้ว ขั้นตอนนี้ต้องคนให้นาน เสียงพ่อบ้านเอิ้นมาบอก สูจะกินข้าวเที่ยงบ่ ทั้งที่มันเป็นมื้อเช้า ความเหนียวของเนื้อปลาและพริกลาบของเราจะได้ซึมเข้ากันดี จะบอกว่าแขนกล้ามไม่เท่ากันเลยจ้ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ขอเติมข้าวคั่วอีกสักหน่อย ป๊าด หอมโซะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใส่ผักไผ่หรือผักแพว ต้นหอมผักชีที่เหลือ โหมะลงไปเลยจ้ะ ทั้งเหนียวทั้งหอม เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟดาขันโตก ตักใส่ถ้วยก๋าไก่ หรือถ้วยตาไก่ มาดูหน้าตาลาบกัน นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวจะแบ่งคั่วครึ่งนึง เพราะแม่ไม่กินดิบจ้ะ จัดดาขันโตกเรียบร้อยแล้ว
ทีเด็ดของเฮานี่ก็คือ ลาบป๋าสร้อย ลาบเหนียวเจ้า อันนี้ก็เป๋นลาบคั่วนะเจ้า เป๋นลาบป๋าสร้อยคั่วกับผักแพวนะเจ้า แล้วก็ข้าวตอง คึขนาดป้อแม่ปี้น้องเหย ตึงว่าคึขนาดเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ